Omelet Kids Club อย่าลืมกดไลค์ด้วยนะคะ
วันนี้ใกล้เปิดเทอมแล้ว โรงเรียนกรพิทักษ์เปิดให้เข้าไปชมห้องเรียนของเด็กๆนะครับ มีโอกาสแค่วันเดียว เพราะตลอดเวลาที่เปิดเทอมเราไม่สามารถเข้าไปดูได้ เดี๋ยวนี้เราเข้าไปดูห้องเรียนพี่ออมเล็ตกันนะครับ ว่าห้องเรียนในโรงเรียนกรพิทักษ์จะเป็นยังไงนะครับ
Okay.
ข้างนอกเป็นอย่างนี้ข้างในจะเป็นยังไงเนาะ อยากรู้จังเลยไปเราไปดูห้องเรียนของพี่ออมเล็ตกันนะครับ ก่อนเปิดเทอมนะครับผม ว่าห้องเรียนจะเป็นยังไงนะครับโหเพราะว่าโรงเรียนเขาสวยนะ แล้วห้องเรียนจะเป็นยังไงต้องไปดูกันนะครับ จะมีคุณครูนะครับมาต้อนรับอย่างดีนะครับ แล้วก็พาเราขึ้นไปที่ห้องเรียนของเด็กๆแต่ละคนนะครับผม นี่เป็นครั้งแรกเลยนะครับที่ ได้เข้ามานะครับผม ทำไมอ่ะ อ๋อเขาสแกนเลย แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งอ๋อเขารู้เลยว่าเป็นใครในระบบใช่ไหมเขารู้ไหมว่าเป็นน้องเฌอเบ็ทอ่ะ เนี่ยแต่เขาไม่รู้ เอ้ยเขารู้ด้วย ดูดิ แต่เขาไม่รู้หน้าพ่อเอ็มกับแม่อูนะ เพราะว่าไม่ได้อยู่ในระบบดูดิ โอ้โหล้ำมาก ล้ำไหมแม่อูโอ้ยล้ำมากเลยอ่ะ อย่างนี้เข้าออกก็อุ่นใจเลยนะว้ายเจ๋งเลยอ่ะ เข้ามาแล้วเราก็จะเจอบันไดสองฝั่งเลยนะ ไม่เคยขึ้นมาเลยเนี่ย ตื่นเต้นมากเลยอ่ะ เฮ้ยออมเล็ตเคยมาบ่อยแล้วใช่ไหม เพราะว่าออมเล็ตเรียนที่นี่นะ ไปเดี๋ยวพาพ่อเอ็มไปดูกันดีกว่าครับผม นี่นี่โรงอาหารของ เด็กๆนะครับ โรงเรียนกรพิทักษ์นี่เขามีที่กั้นให้อย่างดีเลยนะ ดูดิ มีขนมตรงไหน ซื้อขนมตรงไหน โอ้ใหญ่มาก กิน โห พร้อมกันเลยไหม ทานพร้อมกันเลยไหม เหรอ พักเที่ยงพร้อมกันเลยเหรอ อ้าวน้องเฌอเบ็ทไปไหน น้องเฌอเบ็ทเร็ว โอ้ออมเล็ตกินข้าวตรงนี้เหรอคะ โรงอาหารใหญ่มากเลยนะ ไปออกไป ขึ้นลิฟต์มาที่ชั้นสามนะครับผม ก็ถอดรองเท้าก่อนเข้าไปนะครับ ตอนนี้เราก็กำลังจะเดินไปที่ห้องเรียนของออมเล็ตเลยนะครับ นี่คือบริเวณอาคารเรียนอาคารหน้าสุดของตึกเลยนะครับ ที่พ่อเอ็มขึ้นรูปให้นะครับผม นี่โอ้ นี่ครับก็มีห้องเรียนหลายห้องนะครับผม โอ้ยน่ารักจังเลยสวัสดีครับ โอ้ยอาคารเรียนน่ารักมาก อ้าวเจอห้องเรียนแล้ว เราเข้าไปในห้องเรียนของพี่ออมเล็ตกันนะครับป สามครับ โอ้ นี่คือห้องเรียนของออมเล็ตนะครับผมป สาม อี พี นะครับหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ห้า หนึ่ง ห้า สอง สิบ ห้า สาม สิบห้า สี่ สิบห้า ยี่สิบ ยี่สิบห้า คนเอง อันนี้เขาก็จะมีบอร์ดนะครับ ด้านหน้าก็จะเป็นตัวแบบว่าฉายสไลด์ใช่ไหมแม่อุ๊แล้วก็จะเป็นกระดานแบบไวท์บอร์ดใช่ไหม มามา สวัสดีครับ อันนี้ก็เป็นคุณครูประจำชั้นของออมเล็ตคนใหม่นะครับผม ครับคุณครู <laughs> อันนี้ก็เป็นคุณครูประจำชั้นใหม่ของน้องออมเล็ตนะครับ และนี่ก็คือห้องเรียนของพี่ออมเล็ตนะครับผม นี่ก็เป็นห้องเรียนเล็กๆเล็กๆน่ารักนะครับ แล้วก็เด็กนักเรียนไม่ได้ เยอะจนเกินไปนะครับผม นี่ก็เป็นห้องเรียนของออมเล็ตนะครับ นี่ตอนนี้ออมเล็ตก็กำลัง คุยกับมิสอยู่นะครับ มิสหรือว่าคุณครูนั่นเองนะครับ คุณครูผู้หญิงที่โรงเรียนจะเรียกว่ามิสนะครับ คุณครูของออมเล็ตชื่อว่ามิสอ้อนนะครับผม ก็ดูท่าจะใจดีนะครับผม <laughs> ตอนพ่อเอ็มเป็นเด็กพ่อเอ็มก็จะกังวลนะครับ กลัวได้ครูที่ดุนะครับ แต่ครูที่นี่ใจดีกับนักเรียนทุกคนแน่นอนครับผม
โอเค
เฌอเบ็ทเรียนห้องเดียวกับพี่ออมเล็ตไหม เอาไหม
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 เอาไหมคะ
เออน้องยังเป็นเด็กอยู่เลย <laughs> น้องเฌอเบ็ทโดนลักพาตัวแล้วครับ อ้าว ต้องมาเรียนห้องเดียวกับพี่ออมเล็ตแน่เลย อย่างนี้
ตรงไหนรู้แล้วใช่ไหมคะ ข้างหน้ามีชั้นรองเท้าเห็นไหมคะอ่าวางรองเท้าสำรองแล้วก็รองเท้านักเรียนไว้หน้าห้องโอเคไหมคะ
เขาก็มีให้เราเขียนเกี่ยวกับอะไรที่จะฝากถึงคุณครูส่วนตัวเกี่ยวกับออมเล็ตไหมนะครับผม นี่ชอบเข้าห้องน้ำบ่อย อ่า
อืม
เขาชอบชอบเข้าไปห้องน้ำอะค่ะ
แล้วก็มีอาจจะแบบว่า
ไม่รู้ว่าเป็นเพราะอะไรนะคะเพราะว่าอยู่ห้องห้องเดิมก็จะเข้าห้องน้ำทั้งวันเลย
อืม ค่ะ
แล้วเขาก็เป็น
แล้วก็จะแกล้งแบบ แกล้งป่วยกับเพื่อนเข้าห้องพยาบาล
อืม
แล้วก็ชอบวาดรูปบางทีไม่ค่อยตั้งใจเรียนอย่างเงี้ยครับผม แต่เวลาถ้าตั้งใจจริงก็ทำได้เนี่ย
ค่ะ
ก็ต้องฝากคุณครูเคี่ยวเข็นหน่อยนะครับ เพราะว่า
ได้ค่ะ แล้วหนังสือเอามาวันเปิดเรียนเนาะจะตามตารางเรียนมาเลยนะคะจะได้ไม่หนัก
อ่า คุณครูก็ให้จัดตารางเรียนมาเลยนะครับผมนี่คือห้องเรียนของผม
เพราะว่าถ้ามาฟัง
ไป ออมเล็ตไปลูกไป ไปสวัสดีมิสอ้อนนะครับ ครับ รบกวนมิสแค่นี้นะครับ เดี๋ยวลงไปดูห้องน้องเฌอเบ็ท แล้วก็ลงไปดูเขามีขนมให้กินด้วย แอร์เย็นมากเลยนะครับ นี่คือห้องเรียนของออมเล็ตนะครับ เออ อดอยู่ อดอยู่ห้องเดียวกับแพทแล้ว เห็นไหม เห็นไหม ไม่ตั้งใจเรียน เห็นไหม แพทหนีไปแล้ว เห็นไหม <laughs> ครับ ออมเล็ตเขาจะไปเอาขนม เขามีขนมแจกให้เด็กๆด้วยนะครับผม นี่ มินอ้อนก็ลงมาส่งเพื่อเราจะไปดูห้องน้องเฌอเบ็ทต่อด้วยนะ ใครอยากดูห้องน้องเฌอเบ็ทนะครับ เดี๋ยวไปดูได้ในช่อง SHERBET FUNNY แล้วกันนะครับผม นี่มีอะไรมีอะไรแจกบ้าง มีอะไรแจกบ้าง ให้เด็กๆ โอ้ มีน้ำหวานนะ น้ำแดงของโปรดเลย น้ำเขียว แล้วก็มีพวกบราวนี่นะครับ เค้กหน้านิ่มส้ม นี่เห็นไหม
อะไรลูกสั่งน้ำสี
เอา
ออมเล็ตกินอันนี้ออมเล็ตกินก่อน
ดูดิ เด็กๆกินน้ำเปล่า แม่อุ๊กลับกินน้ำสี โอ้โห โอเคนะครับ เพื่อนๆก็ได้เห็นห้องเรียนของพี่ออมเล็ตกันแล้วนะครับผมสำหรับคลิปนี้เพื่อนขอตัดไว้แค่นี้ก่อนนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นอาคารเรียนของน้องเป็นลงมาจากเมื่อกี้พี่ออมเล็ตก็อยู่ชั้นบนนะครับ ตอนนี้ลงมาอีกชั้นนึงก็เป็นชั้นของน้องเฌอเบ็ทแล้วนะครับ ก็เดี๋ยวใครอยากดูชั้นน้องเฌอเบ็ทก็ไปติดตามที่ช่อง SHERBET FUNNY แล้วกันนะครับ เดี๋ยวเพื่อนตัดคลิปนี้ไปละ เจอกันใหม่คลิปหน้า เดี๋ยวฝากแม่อุ๊ถ่ายคลิปน้องเฌอเบ็ทด้วยนะครับ ออมเล็ต ออมเล็ต ออมเล็ตตื่นเต้นไหม คิดถึงมิดมุกนะครับ คิดถึงครูตอนปสองด้วย แล้วก็มิดรักด้วยใช่ไหมโอเค ออมเล็ตเดี๋ยวปิดคลิปนี้ก่อน ออมเล็ตดีใจไหมได้ขึ้นปสามแล้ว ตั้งใจเรียนนะ แล้วผมก็จะฝากเพื่อนๆทุกคนน้องๆทุกคนครับที่ติดตามช่องลีครับ ก็เปิดเทอมใหม่ก็อยากให้ทำตัวใหม่นะครับ แล้วก็ตั้งใจเรียนเป็นเด็กดีของพ่อแม่นะ คลิปนี้พ่อเอ็มไปละ สวัสดีครับ บ๊ายบาย